สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า BM Series 5 นะครับ F10 520D นะครับ มาชมโดยรวมกันเลยครับ เริ่มจากฝากระโปรงหน้าครับ ห้องเครื่องนะครับสะอาดครับไร้ร่องรอยของคราบน้ำมันนะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับเดิมๆครับแห้งสนิทนะครับยังไม่เคยแกะถูกขันไขใดๆนะครับ สติกเกอร์ครับอยู่ครบนะครับ คานหน้านะครับสติกเกอร์อยู่ครบยังไม่ผ่านการทำสีนะครับ จุดนะครับ ชมจุดอื่นกันเลยดีกว่าครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่หรูหรานะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ ล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ 18 นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง 245 45 R18 นะครับ กระจกมองข้างมาพร้อมไฟเลี้ยว LED นะครับ มือเปิดนะครับมีคิ้วโครเมียมเอาไว้ให้นะครับดีไซน์เอาไว้ค่อนข้างที่จะหรูหรา กระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้าครับ ม่านไฟฟ้าครับ ไฟออโต้นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ สภาพโดยรวมนะครับเบาะหนังอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะครับ เบาะคนขับนะครับปรับด้วยไฟฟ้านะครับ แผงข้างประตูหลังซ้ายนะครับยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ผ่านการดูแลรักษามาเป็นอย่างดีมากๆนะครับเบาะหนังไม่ช้ำนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีถลอกนะครับ ด้านหลังมีแอร์ด้วยนะครับ พร้อมกับที่จุดบุหรี่นะครับ ช่องไฟ 12 โวลต์นะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับรางน้ำแห้งๆสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับ อีกข้างหนึ่งครับ รอยอาร์คนะครับชัดเจนนะครับ ส่วนท้ายนะครับ ช่องเก็บสัมภาระค่อนข้างลึกนะครับ ปลายท่อคู่พรีเมียมนะครับ คิ้วขอบประตูนะครับ ดีไซน์เป็นโครเมียมนะครับ เป็น shark fin ครับเสาอากาศแบบครีบฉลาม โดยรวมโอเคมากๆนะครับเจ้าของเดิมดูแลรักษามาเป็นอย่างดี เบาะนะครับผู้โดยสาร ด้านหน้านะครับปรับด้วยไฟฟ้าเช่นกันนะครับ มีหน้าจอนะครับเครื่องเล่น DVD นะครับ แอร์ออโต้ครับ เป็นอิสระแยกอุณหภูมิซ้ายขวาครับ ถัดมาครับ เกียร์ครับปรับมาเล่นในโหมดเกียร์ธรรมดาได้นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงนะครับตัวนี้ เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีปรับโหมดนะครับ Comfort โหมด Sport นะครับให้เลือกให้เหมาะสมตามการใช้งาน กระจกมองหลังนะครับ ไฟส่องแผนที่ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะ หรูหรานะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยดีกว่าครับ
Check the mic and make sure it sound right, boy. It sound right, boy.
It sound right, boy.